เอาเอวเดิมๆไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่า
เดี๋ยวนะตอนนี้กูไม่สวยกูขอปากกาก่อน
อาจารย์
อ่า
เดี๋ยวพี่อาบน้ำกันดีกว่า
ส่องกระจกกัน
แอบออกแป๊บไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่โดนมา2 ปีแล้วไอ้เหี้ย
โดนซะนี่เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงนะ
ก็พอแล้วค่อยๆไปค่อยๆไป
ไปดูนุ๊กก่อนหนูเข้าบ้านนอนไม่ได้
คลิปหน้า
เข้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวดูนุ๊กนะเฮ้ยไงออกมาอีกนะ
น้องก่อน
เดี๋ยวนะฮะพักแป๊บนะเดี๋ยวกินเหล้าก่อนนะฮะโอเคนะฮะโอเค
เฮ้ยมาอยู่กับ
ฟ้าไหนแก้ว
บ้าน เนี่ยเดี๋ยวผมไปนะครับโอเคผมลาแล้วเจอครับพี่ ไปมีไฟแช็กขอไฟแช็กหน่อยครับ
เมาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคนบอกว่าไอ้เหี้ย
ทำไมวะ มันเดินชนอะไร เฮ้ยดูน้ำดูน้ำ
ว้า กูเข้มเหลือเกินอ่ะ
ไอ้ขอไฟแช็กเลยไอ้ไฟแช็กต้องเจ้าของแช็ก
มันมาเกิดพวกกูไม่ได้อ่ะ
เหี้ยแม่งไม่เกรงใจในหลวงเลย เขายืนดู เฮ้ยรถไม่ต้องแรงมากเฮ้ย
เฮ้ยถ่ายรูปสวยๆกูลงรูปอย่างนี้กูจะเอาไปลงเฟซบุ๊ก
ลองหน่อยป่ะเฮ้ย
ถ่ายรูป
เฮ้ย
รูปอย่างนี้
เฮ้ยกินพอแล้วถ่ายรูปหน่อย ต่อถ่ายรูปนี้เลย
ไอ้เหี้ยไฟสว่างสว่างดีหนัง